สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริต้าและน้องยันจังนะคะ ตบมือทำไมก่อน คือพวกคนวันเนี้ยเราอะจะมารีวิวเสือที่เรามีอยู่ที่บ้านแบบ Amazing เสือตัวแรกนะคะ เป็นน้องคนเล็กนี่นะคะ เสือตัวเนี้ยเราเคยถ่ายในคลิปที่แบบเออเขาแบบลูกกระตาเป็นเสือ น้องคนนี้มีชื่อว่าน้องเสือเกนะคะ แบบเกเกนะคะ จ้องจ้องสายตาน้องเกไว้นะคะ อ่าใครจ้องเป็นเกนะคะ นี่นะคะหางน้องก็จะแบบ ตีทำไมก่อน อ่านะคะ ตัวแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยมันไป ตัวที่สองนะคะเดี๋ยวเราไปเอาก่อน เดี๋ยวได้น้องมาแล้วค่ะนี่ค่ะ น้องคนกลางนะคะ น้องก็จะน่ารักกว่าเพื่อนเลย อืม หางน้องก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ หางเพื่อนก็จะบางๆ เห็นไหม ยาวๆหางน้องคือแบบ <gasps> ทุกคนอย่าคิดลึกนะ มันเป็นแค่หาง นี่หางน้อง นี่น้องนุ่ม นุ่มกว่าตัวอื่นเลย และโครงหน้าน้องก็จะนุ่มมาก ต่างกับตัวอื่น ตัวนี้ ไม่มีนะคะ อ่ะ ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สาม พี่ใหญ่ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะ ตัวนี้ ใหญ่มาก นี่ น้องเสือพ่อเกย์ ในนี้หางน้องก็จะยาวกว่าเพื่อนเลย นี่นะคะ น้องก็จะแบบมีขน ฟังเสียงของน้อง อืม เสียงดังฟังชัด นี่นะทุกคน โอ้น้อง น้องใหญ่มาก ใหญ่เท่าตัวน้องเราเลย ดูขนน้อง นุ่มมาก จบการรีวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ